สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับช่อง @klengmaster Channel นะครับผม โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ remote play นะครับผม โดยผมขออนุญาตแยกเป็น 3 ข้อหลักๆนะครับผม โอเคผมลืมบอกไปเลย โอเคครับSteam Remote Play นะครับผมยืนยันจาก Documentation นะครับผมใน Steam เฉพาะเลยนะครับก็คือ หน้าหลักหาความรู้ Steam การแก้ไขปัญหาวิธีการ remote play นะครับผมโอเคผมไม่ได้โอเคผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่าง description นะผมเพื่อ ความถูกต้องนะผม คือเราจะใช้ข้อมูลแบบนี้อ้างอิงนะผมในการสอน ทุกครั้งนะมั้ยเกือบทุกครั้งนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ผมอ้างอิงจากทางนี้เอา นะครับผม โอเคครับผมมาเริ่มเลยดีกว่า ผมขออนุญาตแบ่งเป็น3หัวข้อหลักนะผมหัวข้อแรกก็คือผม จะเรียกมันว่าอะไรดี สักครู่นะ ผมขออนุญาตไขกระดาษไปนึงโอเคครับตอนนี้เราเสร็จแล้วนะผมเขียนเสร็จแล้วโอเคผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับจากปกตินะผมเวลาเรา remote play เนี่ยมันมีปัญหาที่ว่าเรามีเครื่องเยอะๆนะผมเวลามันมีคอมเยอะๆเราจะมีปัญหาที่ว่ามันเขาเรียกอะไรเกมเราต้องโหลดทุกครั้งนะผมเวลา ซื้อเครื่องมาใหม่ก็โหลดทุกครั้งเวลา เขาเรียกอะไรดี ล้างเครื่องใหม่ก็ต้องโหลดทุกครั้งนะผมโหลดทุกรอบแล้วก็เปลืองเนื้อที่นะผมทำให้ฮาร์ดดิสก์เต็มนะผม วิธีนี้แก้ได้นะผมก็คือการที่สักครู่ ก็คือการที่เราจะให้ เครื่องตัวหนึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์นะผมก็คือเครื่องหลักเปิดไว้ตลอด นะผมจริงไม่ต้องเปิดหรอกก็ได้โอเคนะผมแล้วเราก็ให้เครื่อง PC เนี่ย แชร์ไปที่ก็ให้เครื่องแชร์ไปที่ PC นะผมก็คือเราส่ง Steam ส่งเซิร์ฟเราส่งคำขอมาก็คือขอแชร์ นะครับผม ขอแชร์เข้าไปทีนี้เครื่องส่งพวกเกมอะไรพวกมาเข้ามานะผม ส่งข้อมูลของเกมเข้ามานะผม ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับแล้วก็วิธีต่อไปที่ผมจะสอนเนี่ยมันเป็นวิธีเขาเรียกอะไร วิธีการแชร์ให้เพื่อนเวลาเราเล่นเกมเราซื้อเกมมาเยอะนะผม ใน Steam นะ โอเคซื้อเกมมาเยอะแล้วมันเขาเรียกอะไรมันต้องเล่นหลายคนอ่ะทีนี้พอเล่นหลายคนใช่ไหมเราต้องซื้อเกมเยอะขึ้นนะผม อาจจะงงที่ผมพูดนะสมมติว่าเกมมันราคา500 บาทนะผมยกตัวอย่างกันเราซื้อเกมมาใช่ไหมเราซื้อเกมมา แล้วเราก็อยาก เล่นกับเพื่อนเพราะเกมมันต้องเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับเพื่อนต้องซื้อเกมมาอีกนะผม ซื้อเกมมาอีกเพิ่มหนึ่ง นะผมแล้วถ้าแบบมี5คน6คน8คนอย่างเงี้ยนะผมก็โหแพงนะเนี่ย แล้วผมก็หมดไปหลายตังค์นะผมแต่แทนที่จะซื้อแบบนี้เนี่ยผมก็ซื้อแบบนี้นะ ก็คือ ให้เกม500นะผมซื้อมา500นะครับผมแล้วก็แชร์ให้คนนี้ซื้อมาคนเดียวพอ ซื้อมาคนเดียวพอเจ้าของแล้วกันนะ โอเค แล้วก็แชร์ให้เพื่อน ให้เพื่อนรีโมทมาเล่นได้ วิธีนี้จะประหยัดเงินมากนะผม โอเคครับผมวิธีที่ 2 กับวิธีที่ 3 คือวิธีเดียวกันนะผม เครื่องแรกก่อนนะผม เครื่องที่ 1 นะผม สักครู่นะ เครื่องแรกมานะผม แล้วเปิดเครื่องมานะผม อันนี้ก็เซตหน้าปกติเลยนะผม โอเค เครื่องแรกลง ID ลงเขาเรียกอะไรดี Steam เดียวกับเครื่องที่ 2 หรือเครื่องที่ 2 ลง Steam เดียวกันเครื่องแรกนะผม แล้วเครื่องนี้ก็ลงมาเฉพาะนะผม นะครับ อย่างนี้ เท่ากับว่าเรามี2 Steam นะผมตอนนี้ อันนี้คือเรารีโมทไปที่เครื่องโน้ตบุ๊กผมนะครับผม อาจจะช้านิดนึงนะ โอเค ขออนุญาตปิด นะผม เราก็สามารถรีโมทมันได้นะผม โอเค นะผม ต่อไปก็คือเราเข้าที่รีโมทนะผม แล้วเราก็ เห็นได้ว่าเราจะเห็นติดตั้งนะผม แต่ว่าจริงไม่ใช่ เราก็กดตรงนี้ คือเริ่มแรกมาเอาเกมที่เราเรียกที่เครื่องเราเครื่องนั้นมีนะผม ก็กด desktop นะผม กด desktop กด install นะผม แล้วก็บอกว่าคุณกำลังเริ่มเกมในคอมพิวเตอร์อื่นกำลัง remote play นะผม คือรีโมทเข้าไปนะผม เราไม่ต้องเสียเวลามาโหลดใหม่นะผม แล้วก็ตกลง โอ้นานเหมือนกันนะนี่ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะครับผม อันนี้คือวิธีแรกนะผม หนึ่งนะ ผมยัดออกคนนึง โอเคครับ วิธีที่2เนี่ยครับผมคือเราจะใช้ remote play นะเอ้ย ขอโทษ Steam Link นะผม โอเคครับ เราจะไปที่ Play Store นะผม Play Store Steam Link เนี่ย Search App นะผม แล้วก็ไปที่ Steam Link นะผม กดติดตั้งนะผม เปิดมา โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็คือจะขึ้นมาประมาณนี้ ทีเนี้ยก่อนหน้าที่จะ Steam Link เนี่ย บางคนอาจทำไม่เป็นนะผม ก็คือมันจะขึ้นว่า กรอก PIN นะผม กรอก PIN เนี่ย เอา PIN ที่เขาให้มา 3 ตัวหลักๆไอ้4ตัวนะผม ไปกรอกที่ใน Steam นี้นะผม กรอกใน Steam ที่คอมนะผม ก็จะกรอกได้นะผม ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราขอแยกเป็น2ส่วนย่อยๆอีกนะผม 2ส่วนย่อยๆเนี่ย ตอนแรกผมทำผมเข้าใจผิดเยอะเลยนะครับผม คือ controller แบบเต็มสมบูรณ์แบบเนี่ย คือเราจะใช้ได้แค่เครื่องเดียวนะครับผม แต่ว่าเราจะควบคุมเราโทรศัพท์นะผม หรือว่าคอนโซล หรือเขาเรียกอะไรอะจอยนะผม จอยสติ๊กมั้งนะผม จอยไปควบคุมบนคอมของตัวเองนะผม แต่ในกรณีที่เป็นตัวของ Remote Play Together เนี่ย ระบบที่มาใหม่เนี่ย คือจะทำให้เพื่อนเล่นได้นะผม โอเค ก็คือก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็วิธีการรีโมทนะผม ก็คือเราใช้กดเริ่ม stream นะผม มันจะขึ้นมานะครับผม จากนั้น พอขึ้นมาแล้ว นะครับผม ก็ เราก็เลื่อนนะผมไป ใช้โทรศัพท์คอมอันนี้ ใช้โทรศัพท์กันนะผม พอดีว่ามันโอเค เราก็เลื่อนไปนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่เกมที่ต้องการนะผมจะเล่นนะครับผม ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือ ลืมบอกวิธีการดูนี่หว่า ขออภัยนะครับ วิธีการดูเนี่ย Steam นะครับผม วิธีการดูนะผมก็คือเราจะดูวิธี ได้จากทางขวามือนะผม เกมนี้ มานะผมก็คือว่ามีผู้เล่นหมายคน PVP PVP ออนไลน์ การ์ดสะสมบน Steam นะผมเวิร์กช็อปนะผมรับคอนโซลบางส่วนก็คือหมายถึงว่าแบบรับได้แค่กึ่งหนึ่งนะผมบางอย่าง บางฟังก์ชันนะทำไม่ได้นะผม โอเค value อันนี้คือแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะโดนแบนประมาณเนี้ยโดนแบนจากระบบประมาณนี้นะผม โอเคก็จะดูจากตรงนี้นะผมส่วน ตัวนั้นก็ได้ขึ้นว่าremote play together นะผม ทำผมเข้าใจผิดเลย นะผมโอเคครับลืมบอกวิธีการบอกเลย วิธีการออกนะผมผู้ผิด วิธีการออกนะผมกดที่ แรกอยู่หน้านี้นะครับ หน้าค้างใช่ไหมครับกดตรงนี้นะ แล้วกดตรงนี้ แล้วก็หยุด remote play นะผมอันนี้คือปิดเครื่องไม่เกี่ยวกัน กด play นะผมประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค โอเคครับนี่คือวิธีที่2นะผมวิธีที่2ก็คือไปที่เกมนะผมเกมที่เราเป็นคอนโซล เราปรับดูว่าอันไหนคือ Remote Play Together บ้างนะผมจากนั้นไปที่เกมก็คือเรา โหลดนะผม นี่เรากดไปที่ Farm Together แต่ว่า ผมเล่นมีเดีย Farm Together นะเกมที่ท่านเลือก โอเคกดเล่นนะผม ครับผมจากนั้น กดขออนุญาตนะ จะขึ้นว่า Remote Play Together นะผมทางขวามือ กด Shift กับ Tab นะผม2ตัว นะครับผมจากนั้นจะมีว่าเข้าใจแล้วเนี่ย ข้างบนนะผมจะชื่อเขียนว่าเชิญคนอื่นเข้าร่วมเล่นนะผมเข้าร่วมเล่น นะผมจากนั้นเราจะสามารถ เห็นไหมโอเค สามารถคัดลอกลิงก์นะผมให้เพื่อนได้นะผม แล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มเนี่ยแล้วก็เพิ่มตรงนี้นะผม นี้ได้นะผมหรือเราจะยกเลิกนะผมก็ยกเลิกได้นะผมจากนั้นเอาลิงก์ไปแชร์ที่ Facebook หรืออะไรก็ได้นะผม จากนั้นพอเพื่อนเข้าปุ๊บ ถ้าเพื่อนมีเขาเรียกอะไรนะ ถ้ามี Steam Link นะผมที่ เรียกอะไรเหมือน จอที่ควบคุมในเครื่องนะครับผมประมาณนี้ คอนโซลนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมอาจจะสอนงงๆนิดนึงนะ คลิปใหม่เนี่ยมาทุกวันเสาร์นะผม แล้วก็เขาเรียกอะไรนะสามารถติดตามได้เพิ่มเติมได้ที่ TikTok หรือว่า เพจ ตอนนี้เพจอาจจะสร้างเพจมาแต่ดูก่อนว่าผมไหวไหม นะผมช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะผม ก็ ฝากติดตามด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ดีกว่า โอเคประมาณนี้